สวัสดียามเช้าจากสวีเดนนะจ๊ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเห็นไหมทุกคน <laughs> โอเค นี่ ตื่นเช้ามานะคะ ก็เข้า ไอ้เข้าก็นั่งมานั่งดูวิวตรงนี้นะคะ แบบสุดยอดมาก ดูนกทานอาหารนะคะ นี่ก็คืออาหารนกที่เราให้ไว้นะคะ เป็นนกป่าทุกคน น่ารักมาก วันนี้เข้างานบ่ายนะคะ ก็บ่ายสองหมายถึง ก็เลยมีเวลาว่าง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  แต่ถ้าเข้างานเย็นเมื่อไหร่ก็จะไม่มีเวลาเหมือนเดิม แล้วก็วันที่แปดนี้นะคะ วันที่แปด อ่า กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นวันเกิดลูกสาวจ้า ฉะนั้น ฉะนั้นวันเสาร์นี้เราก็เลยมีนัดทานข้าวกันนะคะ ลูกสาวก็ไม่อยากให้จัดงานนะคะ ก็นะ <laughs> ไม่ต้องจัดงานขอไปนั่งกินข้าวกันกับพ่อกับแม่แค่นั้นก็พอแล้วแนวนั้นนะคะ ก็น่ารักดี ไม่ต้องวุ่นวายมากมาย ตอนแรกนะคะ ก็มีแพลนว่าจะกลับไทยนะคะ กลับไทยในเดือนคริสต์มาสอะ เดือนอะไรนะ ธันวา ใช่ ธันวา แล้วก็มันตั๋วแพงมากทุกคน เราอะได้เงินเดือนหลังหักภาษีที่สวีเดนอย่างเงี้ย สองหมื่น สองหมื่นกว่านะคะ อยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่ง ถึง สองหมื่นแปด โดยประมาณนะคะ ประมาณนี้ถ้าไม่ป่วยไม่อะไรนะ อ่า แล้วก็ถ้ามีแบบว่าได้ทำเอ็กซ์ตร้า แล้วก็ทำเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้ากลางๆหน่อยก็จะได้ประมาณ สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ โดยประมาณนะคะ ซึ่งตั๋วเครื่องบินทุกคนรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ ประมาณตีไปนะคะ สองหมื่นสอง อ่ะ ต่อคนน่ะ ซึ่งแบบ เฮ้ย เดี๋ยวนี้แบบ มันมาไกลมากแล้วนะ มันมาไกลจริงๆนะคะ ราคาทุกอย่างแพงหมดทุกคน เมื่อก่อนนะคะ เงินเดือนหลังหักภาษี รอให้มันเสียงดังจบไปก่อน เมื่อก่อนนะคะ เงินเดือนหลังหักภาษีนะคะ จะประมาณ หมื่นแปดพัน ที่ทำมานะคะ ที่ทำงานมา แล้วก็ตั๋วเครื่องบิน ราคาถูกสุดในช่วงหน้าร้อนนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็แพงสุดเนี่ยจะออกแนวแค่ เก้าพัน อันนี้คือก่อนโควิดนะคะ หลังโควิด ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง หลังโควิดบวก เอ่อ สงครามตอนนี้ ทุกคนแบบเพิ่มหนักมาก เพิ่มไปไหน เพิ่มเป็น สองหมื่นสองพัน แบบธรรมดาถ้ากลับในหน้าคริสต์มาสนะคะ เราต้อง หมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยถือว่าโคตรแพงเลยนะคะ แต่ตอนนี้แบบว่าขึ้นมาหนึ่งเท่า ดีไม่ดีเท่าครึ่ง แบบ เงินเดือนหนึ่งเดือนนะยังไม่ได้จ่ายค่าไฟค่าน้ำมัน ค่าประกัน คนมีค่า <laughs> ค่ากินไม่ต้องกินเลยแนวนั้นน่ะ ก็แค่ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว และอย่างอย่าให้กลับสามคนนะคะ ถ้ากลับไทยสามคนนี่ก็คือว่ามหึมา มหาลาโพเลยค่ะ โอ้โห หนักมาก ก็เลยต้อง ต้องเก็บเงินสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะเลื่อนกลับ เลื่อนกลับตอน มิถุนา ลูกสาวปิดเทอมนะ กลางมิถุนกลางมิถุนาปีหน้านะคะ หรือว่าปลายปลายมิถุนา แต่ไม่แน่นะคะ ถ้าได้เงินจากการทำ อ่า YouTube หรือว่าได้เงินจากการทำรายได้รายได้เสริมอื่นๆนะคะ ตอนนี้เราก็ทำ YouTube เอ้ย ทำงานประจำนะคะ นี่คือรายได้หลักนะคะ แล้วก็ทำ YouTube ทำมา Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ แต่ TikTok เนี่ยแค่ลงแบบเล่นๆเฉยๆ ไม่ได้ลงแบบว่า ยังไงอะ ไม่ได้ลงแบบเอาจริงเอาจังแบบเอาเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบลงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราอยากสนุกเราอยากคลายเครียด เพราะงานที่เราทำมันก็เครียดพออยู่แล้วแนวนั้นนะคะ เอ่อ แล้วคราวนี้ก็ ถ้าได้เงินจาก อ่า จากการ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราบอกว่าเราทำมา YouTube Facebook ใช่สิ แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขายคอร์สออนไลน์นะคะ คอร์สนวด ซึ่งแบบว่าหาซื้อได้ทั่วโลกเลยแนวนั้นนะคะ ก็เข้าไปเปิดดูนะคะ แล้วก็จะมี ใบประกาศนียบัตรให้นะคะ หลังที่คุณได้เรียนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนทั่วโลกสามารถเรียนได้นะคะ ถ้าใครอยากมีอาชีพนะคะ แล้วก็ ถ้าได้รายได้อย่างใดอย่างหนึ่งจากกลุ่มนี้นะคะ ตอนนี้ทำแบบสี่อย่างนะคะ จากกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะ รวบรวมเงินแล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทย รอดูว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้กาแฟเสร็จแล้ว นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดื่มกาแฟดำนะคะ บางที ถ้ามันร้อนมากเกินไปจะเติมนม เพราะว่า มันร้อนนะอยากกินตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นบ้าง กำลังจะไปทำงานนะคะ ทุกคนต้องแต่งเสริมเติมสวยไม่งั้นเดี๋ยวท่านสวจะตกใจนะคะ เราอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ท่านหัวใจหยุดเต้น ฉะนั้นอย่าหาทำ เป็นพนักงานต้องดูดีเธอ โอ้ยตายละกลิ่น ดีขึ้นมาไหมคะ <laughs> อืมอีกอันนึงไม่รู้หายไปไหน แบบของเต็มหน้าหน้าโต๊ะเครื่องแป้งมาก ขอบอกว่าอยากจะสาดออกไปให้หมด ใครมีอารมณ์แบบนี้บ้าง มันดีขึ้นมาบ้างไหมเนี่ยทุกคน เซ็งมากอีกอันนึงไม่รู้หายไปไหน ลูกสาวยืมไปแล้วก็หายไปเลย เราก็ไม่อยากจะให้ท่านเห็นและท่านตกใจสะพรึงกลัวในสภาพของเราแบบนี้นะ ขนาดเราเองเปิด ประตูมาผ่านกระจกเรายังตกใจตัวเองนะภาษาอะไรกับท่าน การทำงานบริการนะคะ เราต้องเห็นรู้จักใจเขาใจเราให้ มากนะคะ เราต้องไม่ทำร้ายกัน <laughs> ใช่ไหมทุกคน ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่รู้จะกินอะไรเมื่อคืน อิ่มยำมากตั้งแต่เมื่อคืนนะคะทุกคน อิ่มแรง โล่งมะ ก็ได้แค่นี้แหละ สวยตามวัย สวยสมวัย สวยสมยีนส์ ฝนตกทุกคน ตอนไปทำงาน <laughs> สบายจิตมาก ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วรู้ไหม ฝนตกเธอ bye bye ค่ะ bye bye ลูกสาว เสียงสามสิบแปดต้องมา <laughs> ไม่เสียงสอง <laughs> โอเคจ้า มาถึงรถแล้วนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้ถ่ายภาพตอนที่ ขับรถนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้ออะไรมาติดตรงนี้นะคะ มันไม่ได้ซื้อหรอกตัวเองมันมีแล้วแหละ แต่เรายังไม่ได้ติดตั้งมัน เดี๋ยวเอาไว้ติดตั้งตรงนี้เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยว จะพาชมวิวรอบๆ จะบอกว่า โอ้ สวีเดน สวยมาก ธรรมชาติสุด ใครได้ดูคลิปก่อนๆของเรานะคะ จะเห็นว่าเออ สวีเดนสวยมากจริงๆนะคะ ยังไงก็อยากโชว์นะ เพราะมันสวยจริงๆ ไปจ้ะ ไปทำงานกัน วันนี้ทานอาหารร้านซูชินะคะ ตอนนี้ก็นั่งรออาหารอยู่จ้า มาดูกันว่าจะเป็นอะไร มาแล้วจ้า อันนี้โพเคโบลนะคะ โพเคโบล แล้วก็น้ำซุป แล้วก็ซอสจ้า อย่างแรกเลยขอชิมน้ำซอสอ่ะ เอ๊ะ น้ำซุป โอ้ อร่อยมาก อืม วันนี้สั่งแบบแซลมอนนะคะ อืม อร่อยมาก อืม สมราคา ทำงานในสวีเดนนะคะ ก็จะได้ชิมผลไม้ตามบ้านนะคะ อร่อยมากแล้วก็เปรี้ยวเวอร์ ฝนตกนะคะ ตอนทำงาน ทำงานหน้าฝนก็ต้องขอยืมที่มันใส่เท้าก่อนแล้วมาใส่หัว เอาละจ้ะทุกคนตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า ขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที และแล้วฝนก็ตกค่ะทุกคน ตกตั้งแต่เที่ยงเลยนะคะ ยาวมาถึงตอนนี้เลยอ่ะ แบบมาราธอนมากแม่ โอเคจ้า เดินทางกลับบ้านกัน ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็ต้องแวะเติมน้ำมันกันหน่อยจ้า เปิดถังก่อน
Mycket pengar att bara få en fredag eftermiddag sådär.
นี่ก็จะมีตู้ให้จ่ายเงินนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าตังค์ดิจิตอลนะจ๊ะอย่างงี้ อุ้ย ไฟกระพริบมากแม่ เกิดอะไรขึ้น อืม หืม Yes โอเค เนี่ย เอาละจ้ะ คราวนี้ก็เติมเลย เราขับแบบว่าใกล้ไปนะคะ Stop เสร็จแล้วก็ปิดฝา ไฟกระพริบมากเลยอ่ะ และนี่จ้า ราคาของเบนซิน เก้าสิบห้า ที่สวีเดนนะคะ ตอนนี้ อ่ะ คราวนี้เต็มถังแล้วนะจ๊ะน้ำมันจากตอนแรกเหลืออยู่หนึ่งขีดนะคะ แล้วก็เลยตอนนี้เรามีเงินนะ เงินเดือนเพิ่งออก เติมไปซะ <laughs> โอเคจ้ะ คราวนี้กลับบ้านกันไปเอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะคะ คาดว่าคืนนี้น่าจะนอนหลับฝันดีทุกคน <laughs> โอเคค่ะ จากคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีจ้า